I'm taking shots at the enemy. I'm gonna make it to the top, leave a legacy. If I got something to say, you better let me speak. Turn it up a new degree.
สวัสดีคนที่หลงมาดูนะครับผมยินดีต้อนรับสู่ NilNeko Channel นะฮะ วันนี้อยู่ผม NilNeko ในเกมWarframe ไปเข้าเกมกันเลยดีกว่าโอเคสำหรับคอนเทนต์ในวันนี้จะเป็นการแชร์ build Zylox Prime Incarnon นะผมในสไตล์ของนินให้ทุกคนได้ไปลองปรับใช้กันดูนะฮะ โอเค เริ่มจากระบบ Incarnon นะผมสำหรับZylox ใน build นี้ของนินจะเป็นการ aim ยิงหัวตลอดเวลานะผม อันแรกก็เลือกไม่ได้เนาะอันที่2เป็นอันนี้ ก็คือเป็นยิงหัวแล้วได้ damage นะผม แล้วก็จะมี damage 20 stack up คูณ 3 เนาะ อันต่อมาเปลี่ยนเกี่ยวกับเรื่องความแม่นเนาะลด recoil อะไรแบบนี้ accuracy นะผม อันสุดท้ายเป็น crit chance นะผม 30% สำหรับ build Zylox ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผม status chance ที่เป็นใบ Galvanize นะฮะ crit chance on headshot ก็คือ headshot แล้วได้ crit chance นะผม แล้วก็ aim ยิงก็ได้ crit chance ด้วยนะ Prime ไฟฟ้าแบบใบใหญ่ก็จะเป็นใส่เป็นธาตุ electric เนาะ crit damage ใบใหญ่ crit damage Prime multi-shot damage crit chance ลบ fire rate แล้วก็ toxin status chance นะฮะ ก็คือจะกลายเป็น corrosive นะผม on hit บวก 30% accuracy นะผม ตอน aim เนาะ โอเค อันสุดท้ายเป็น Arcane Death Head นะผม ก็คือเป็นon headshot kill จะได้ damage นะผม ประมาณนี้ สำหรับ Zylox จะยิงออกเป็นประมาณ 3 แบบนะผม โหมดปกติก็จะเป็นการ ถ้าคุณคลิกปกติมันจะออกไป 2 เม็ดเลยนะฮะ ในรังเพลิงมันจะมีแบบยิงทีละ 2 เม็ดอย่างนี้เนาะ ถ้ากดคลิกค้างมันจะกลายเป็น 1 เม็ด แล้วก็ปล่อยอีกทีเป็นอีก 1 เม็ดนะครับ Zylox ปกติก็จะเป็นประมาณนี้เนาะ คล้ายๆกับทีกิตนะฮะ แล้วก็อีกโหมดหนึ่ง ก็คือจะกลายเป็นการขึ้น Incarnon นะผม พอหลังจากขึ้น Incarnon แล้วก็จะเป็นการกดค้างเพื่อชาร์จยิงครับผม ประมาณนี้ แต่ว่า Zylox ใน build นี้ของผมจะไม่ใช้โหมด Incarnon เนาะ จะใช้แค่โหมดปกติอย่างเดียวนะฮะ ต่อไปจะเป็นการลอง build Zylox กับเผ่าต่างๆนะผม ผมจะยิงแบบปกติครึ่งหนึ่งนะผม แล้วก็เหยียบ Knowledge ให้ดูครึ่งหนึ่งนะผม ก็คือยิงปกติมันจะกลายเป็น corrosive นะฮะ พอเหยียบ Knowledge เข้าไปมันจะเพิ่ม viral เข้าไปด้วยเนาะ ก็คือเป็นการเติม damage นั่นเอง อันนี้ยิงปกติก่อน นี่ต้องยิงหัวไปเรื่อยๆนะผม เพราะว่าเราใส่ทั้ง Death Head แล้วก็ Galvanize ที่ aim หัวเนาะ ได้ crit chance นะฮะ ก็จะขึ้นเป็นส้มๆแดงๆนะผม ถ้าตัวไหนติด slash ก็น่าจะตายไปเลยนะฮะ ต่อไปเหยียบ Knowledge ถ้าเป็นอินเฟก็จะยิงหัวยากหน่อยนะผม ต่อไปเหยียบนอริส ประมาณนี้นะผมสำหรับคอนเทนต์ในวันนี้เนาะยังไงก็รบกวนฝากกดติดตามกันไว้ทั้ง2ช่องทางด้วยผมสำหรับคนที่อยากจะสนับสนุนNilNekoสามารถ donate ได้นะครับผมหรือเป็นการเข้ามาช่วยกันเล่นให้ของในเกมหรือเป็นการให้คำแนะนำก็ได้ปกติไลฟ์ทุกวันนะผมใน YouTube แล้วก็ Twitch นะผมเวลาประมาณ5โมงถึงประมาณ5โมง6โมงเป็นต้นไปจนถึงประมาณ2ทุ่ม3ทุ่มแหละประมาณนี้ ทุกวันยกเว้นวันเสาร์อาทิตย์นะฮะ ยังไงก็ไปตามกันได้นะ ไปละเจอกันใหม่ไลฟ์หน้าแล้วก็คลิปหน้านะ Have a nice day ทุกคนบาย
I'm taking shots at the enemy. I'm gonna make it to the top, leave a legacy. If I got something to say, you better let me speak. Turn it up a new degree.